อย่าปากพี่น้องแอบถ่ายมันมันแลนส้น มันแลนส้นอันนั้นพี่น้องอีลิงกัง มันแลนส้นมันแลนส้นหล่อล ลมต้วน อย่าทำมันเจ็บ ทำทำไมล่ะ ลุกขึ้นเลย ตายละเสื้อผ้ามึงบีเอ้ย มันมวนติเฮ็ดให้มันเจ็บอ่ะนะฮะ เอาบ่เบิ่งนั่งตีเนียน ลิงหน่อยเฮาตีเนียนเฮ้ย ทำทาแอมแปะกับเขาเด้ เออ ลิงหน่อยมันใส่วิทยายุทธนะคะแอมแปะเขานะคะอยากเล่นน้ำเขานะอีลิงกังลิงกังเริ่มหาเรื่อง ดูคันบลาเรียกก็ทินซัมมันนะเรียกคันเพราะต้าเมนหุ่นดอ บ่มันคุยกัน นะ
เดินไปตรงไหน
ไปเดินผ่าตรงไปนี้เดินเข้าซอย ส่วนลิงกังไปเบิ่งเขาเตะฟุตบอลลืมไปว่าเมื่อนี้เขาแข่งฟุตบอลเด็กน้อยเมื่อนี้ เต็มอยู่เมื่อกี้นี่ยังไม่เลิกหรอกมั้งเพราะว่าฉันดูอยู่คนเต็มสนามเลย นี่พี่จิ๋มอยู่ห้องนี้ชั้นบน ชั้นสองนี่หน้าต่างนี่
กินไหน
จิ๋มเราไง พี่จิ๋ม
เอาย้ายมาอยู่นี่ตั้งนานแล้ว
เมื่อก่อนแกอยู่นี่ครั้งแรกเลยแกมาแกก็อยู่นี่แหละตอนกูจะโดนเขาปั้มกูก็วิ่งอยู่ตรงนี้แหละตอนนั้นนะ
อ๋อแล้วทำไมเขาได้ย้ายไปอยู่นี่
ที่ว่าวันนั้นที่ว่าวันเอ่อเด็กนักเรียนจบนะแล้วกูกลับบ้านมาก่อนพ่อใหญ่แล้วกูลืมเอากุญแจมาไง แล้วคนเขาจะปั้มกูอยู่หน้าบ้านนี่แหละกูก็วิ่งวิ่งวิ่งนึกได้ว่าพี่จิ๋มอยู่นี่ก็แหกปากเรียกพี่จิ๋มก็มาเปิดประตูเอากูเข้าไปไง แกเพิ่งไปออกจากนี่แกก็ไปซื้อบ้านอยู่ในเมืองนั่นแหละไปซื้ออพาร์ตเมนต์เพราะตรงนี้มันเป็นที่เช่าไง
อ๋อ
เออ
มันซื้อไม่ได้
มันซื้อไม่ได้ ยางไว้ไว้ลิง เอาสมมึงลิงมาเอาไถลงเอา ลงฟรึบ เขมรสุรินทร์เฮ็ดหยังแปลกๆลงไป
ผีสีเทโลก
สีสีถลอกหรืออันนั้นสีถลอกล่ะลูกเอ้ยลงมา มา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 เร็วๆย่าสิพาไปเดี๋ยวพอท่านผู้บ่าวได้มีผู้บ่าวรอๆดิพาไปจีบผู้บ่าวรอๆดิไว้ไว้ มันมีกระรอดมันแต่มันเป็นไอ้นั่นเฉพาะบางห้องที่มีกระรอดมันเช่ามันเป็นรายเดือนนู่น พุ่นนะเขาแข่งกีฬาเขาเตะฟุตบอลเด็กหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เดินกันไปเดินกันไป ขามรถ มันส้นหักมันสิดังเองดอก
เลอ
เอออย่าไปคิดอย่างมากมาย นี่ไงตึกที่ว่าไอ้โฮมมี่มันเช่าทำวันเกิดวันนั้นไงจำได้ไหม
อืม
โอ้เขาแข่งกีฬาไก่ๆผมเอาสิยางพาไปเบิ่งนะพี่น้องนะ ทำไมลิงอ่ะ
ก็รักลิงน่ะจุ๊บกัน
ลิงกัง
เร็ว
พูนสิผ้าเขมิ้นหน่อยไปเบิ่งผู้บ่าวไป
โอ้ย
มามาเห็นผู้บ่าวเดี๋ยวย่างตมตำเสาเนาะแม่มึงนี่อุยุอายะ
ไม่ต้องเสียบัตรเลยพี่น้อย
โอ้ยยืนอยู่ข้างนอกจะเห็นมึงจะไปเสียบัตรเฮ็ดหยังเดี๋ยวดิกูบ่ได้มากีฬาบัดนั้นกูพาหลานมาเล่นซื่อๆ ขาเงาอากลากก็ให้แม่อุ้ม เด้อ
ลงพอแล้วเหนื่อย
เขาบ่พาเต้นไปในเรื่องเขาบ่พาเต้นเครียดว่าซั่นว่ามันสิเป็นสิตาย ได้เต้นแล้วฮอดบ่อยากเศร้า
วันนั้นไปบ้านเสฟานเข้าไปยืนคนเดียวหน้าบ้าน ร้องเพลงด้วยเต้น
กังน้อยกังน้อยค่ะตามตูดกังน้อยไป
หนูก็เลยเรียกพ่อมันมามาดูมัดเธอดูสิลูกมีความสุขขนาดไหนซื้อบ้านมันมีที่วิ่งเล่นอีก
เออกูได้ยินพูดอย่างนี้แหละนี่นี่นี่ที่เล่นอลิสเห็นไหมนั่นนู่นนู่น พยายามไปว่าเขาเตะฟุตบอลกันอีหล่าคนงาม เล็กน้อยหาภาษาไปย่างไปไว้ไว้ อารมณ์ดีเจ้าเนี่ยมันก็บอกภาษาเขมรจลงเจงเรงมาได้บัดนี้ พูดเขาเตะฟุตบอลพี่น้องพาลูกพาหลานมาเที่ยว นะคะ ลิงหน่อยมาเบิ่งเขาแข่งกีฬา เด็กหน่อยนักเรียนแข่งกีฬาแถวนี้นะคะพ่อแม่มาให้กำลังใจญาติพี่น้องมาให้กำลังใจนะคะเป็นการแข่งกีฬาเลือกสายอยู่นี่เขาสนับสนุนการกีฬาทุกอย่างนะคะบ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าพ่อใหญ่บ่ว่าว่าเฮ็ดงานนะคะอลิสอย่าไปไกลนะลูกกลับเข้ามาอลิสมาเปิดประตูให้ยายดูหน่อยอ่ะเปิดประตูให้เขาดูหน่อยเร็วเปิดเข้ายังไงอ่ะเปิดเข้ายังไงแล้วมาดูอลิสเล่นประตูกันเร็วอลิสเดินเข้ามาสิเข้าได้ไหม อ่ะเปิดยังไง ผลักด้านนี้ ด้านนี้ นี่ เข้าไปโอ้ไม่ได้อลิสต้องไปเข้าฝั่งนู้นแล้ว เดินอ้อมไปเข้าฝั่งนู้นลูก หลานไปเข้าฝั่งคุณนะคะเดี๋ยวให้หน่อยกะ พาหลานซื้อของกินอยู่นะคะให้แม่นไปเขาคิวอยู่นะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ